รีวิววิมานหนาม หูยเหี้ยเอ้ย ต้องบอกก่อนว่า กูไม่ใช่ เอฟ ซี นักแสดงคนใดเลยทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นติ่งติ่งอย่ามาด่ากูนะครับผม คือกูไม่ใช่ เอฟ ซี ใครเลย บางคนกูไม่รู้จักด้วยซ้ำ อ่าเอาเอาจริงกูไม่รู้จักเจฟด้วยซ้ำนะครับ ว่าเขาร้องเพลงอะไรหรือเขาทำอะไรครับ เพิ่งมารู้ ก่อนดูได้ไม่นานว่าอ้าวเขาเขาดังนี่หว่า กูคิดว่าเป็นนักแสดงใหม่หรืออะไรด้วยซ้ำ ที่กูพูดเกริ่นแบบเนี้ย คลิปนี้กูไม่ได้มาด่าครับ เพราะว่าตัวหนังไม่มีข้อติเลยไอสัตว์ <laughs> ฟังนะครับผม งานภาพ แสง เสียง ดีนะครับผมในเรื่องของงาน production นี่โอเคเลยนะ การตัดก็ smooth ดี เออ ซาวแท็กก็ โอ้โห เฮ้ยตื่นตาตื่นใจมากนะครับผมแล้วก็ นักแสดงทุกคนเล่นดีนะครับผมทุกทุกคนเล่นออกมาได้ดีมาก ไม่มีใครเล่นได้เคอะเขินไม่มีนะครับผม แล้วก็บทโอเคเลยบทนี่หืมกูไอ้นี่มากเออด้วยความที่กูอะไปหาหาข้อมูลต่างๆมาก่อนหน้านั้นนะเนาะมันก็เลยแบบ ตัวหนังมันมีความเล่าเรื่องด้วยภาพอยู่พอสมควรครับ เพราะฉะนั้น ฉากหนึ่งฉากครับ มันเหมือนการ spoil เนื้อเรื่องทั้งเรื่องเอาไว้แล้วอะ ก็มันก็ไม่ได้เกินความคาดหมายครับ แต่มันจะมีจุดหนึ่งที่มันเกินความคาดหมายกูคือห้วงท้ายๆ <laughs> ชอบสนุกบางช่วงอาจจะตอนแรกมันเหมือนข้อเสียนะ คือบางช่วงมันดูเอื่อย แต่หมายถึงว่า มันมีเหตุผลในการเอื่อยครับผม คุณต้องไปดูเองครับผมว่าไอ้การเอื่อยนั้นอ่ะ มันไม่ใช่ข้อเสียครับ แต่มันคือข้อดีแบบ ไอ้เหี้ยมันเป็นข้อดีแบบมหาศาลและแบบทวีคูณมากๆครับผม เพราะมันเอื่อยแบบรู้ตัวเองอ่ะ มันเอื่อยเพื่อ สร้างแรงส่งไปให้ฉากสำคัญจริงๆ เออ มันมันเจ๋งมากครับเรื่องนี้ ชอบตัวผมชอบเลย มันคือหลานม่านะ หลานม่าเวอร์ชั่นที่ปั้นมากขึ้น เออเออสำหรับผมมันก็คือคล้ายๆกันนะ มีคนแก่แล้วก็ ลูกหลานแย่ง อันนั้นแย่งบ้านใช่ไหมอันนี้ก็แย่งสวนทุเรียนกัน เออ สนุกสนุกสนุกเรื่องนี้สนุกสนุกมาก ก็มาถึงการให้คะแนน โอกาสที่มึงจะได้ยินอะไรแบบเนี้ย มันยากมากๆ เพราะคะแนนที่กูจะให้ นี่ไม่ใช่คะแนนประชดประชันนะครับ สิบเต็มสิบครับ กูล้อเล่นครับ เพราะคะแนนที่กูจะให้จริงๆคือ แปดจุดห้า คะแนนครับ เนื่องด้วยเอ่อมันมีข้อเสียอยู่นะครับผมคือเรื่องของอ่า ซี จี หนอน จริงๆมันก็เล็กๆน้อยๆครับ แต่มันก็คือข้อเสียครับ แล้วมันก็ยังจะมีเรื่องของตัวละครบางตัวที่บทค่อนข้างแบนตัวเดียวคือตัวร้ายนะครับผม แล้วก็มันค่อนข้างจะ จบปิดไปนิดนึง หมายถึงว่ากูอยากให้มันจบปลายเปิด น่าจะดีเอ่อด้วยความที่คลิปนี้มันอาจจะสั้นไปนะครับ เดี๋ยวผมขอเอ่อเพิ่มเนื้อหาช่วงหลังอีกนิดหน่อยนะครับ คือ เอ่อผมขอนั่งคุยตีความ ภาพจากตัวอย่างในแบบของผมเองนะครับผม เพราะผมก็ไปดูมาแล้ว แล้วก็ อยากจะมานั่งตีความแต่ว่าผมหาภาพไม่ได้ก็เลยเออเอาจากตัวอย่างนี่แหละถึงแม้มันจะไม่ใช่ทั้งหมด แต่อย่างน้อยก็ได้ ได้มานั่งคุยกันเออเออต้องบอกก่อนว่านี่เป็นเพียงการตีความส่วนตัวนะครับผมภาพแรกครับนอกจากแสดงให้เห็นว่าเอ่อที่ดินบริเวณนี้มีอะไรบ้างอาจจะแสดงถึงความ เอ่อสำคัญต่อเนื้อเรื่องนะครับผมโดยเอ่ออันที่ใกล้ที่สุดเนี่ยใน layer แรกเนี่ยจะเป็นเอ่อตัวต้นทุเรียนนะครับผมแสดงว่าต้นทุเรียนเนี่ยจะมีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องเป็นอย่างมากแล้วก็ไปที่สวนทุเรียนอ่าแล้วก็ที่ดินด้านหลังนะครับผมที่เป็นเนินเขาขึ้นไปนะแล้วก็บ้านจะสำคัญเป็นอันดับสุดท้ายแต่สำคัญครับมาสู่ภาพนี้สำคัญมากครับผมเอ่อกับเดี๋ยวพูดถึง layer ของภาพก่อนนั่นก็คือเอ่อ ตัว เสกกับทองคำเนี่ยจะอยู่ layer บนสุดนะครับผม layer ล่างถัดไปก็จะเป็นไอ้ดอกหญ้านะครับผมแล้ว layer รองไปอีกก็จะเป็นส่วนของสวนทุเรียนนะครับผมแล้วก็ ถัดไปอีกก็จะเป็นใครไม่รู้ซึ่งส่วนนั้นมันไม่ได้สำคัญอยู่แล้วเออสุดก็เนี่ยแหละครับ ขอบสวนทุเรียนนั่นแหละมาถึงสีครับผม เอ่อไอ ความหมายของสีม่วงก่อนมันสีม่วงเนี่ยมันคือสปิริตเออสปิริตมันคือ เขาเรียกว่าอะไร ความฮึดความสู้อะไรแบบนั้นเออส่วนไอ้ สีส้มเนี่ยความหมายของมันคือการเกื้อหนุน เอ่อการเยียวยานะครับผมแล้วตัวละครเนี่ยชื่อทองคำด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้น เสื้อสีส้มกับตัวละครที่ชื่อทองคำหมายความว่า คนคนเนี้ยแหละ เขาเยียวยา ความฝันของคนคนหนึ่ง ที่ เงินทองครับใช่ครับใช้เงินทองในการเอ่อทำให้ความฝันของอีกคนหนึ่งเป็นจริงอ่า ในเมื่อ ไอ้สีม่วงมันคือความฝันใช่ไหมล่ะงั้นเดี๋ยวกูจะทำให้ฝันของมึงเป็นจริงเองอะไรแบบนี้ครับแล้วฝันของมึงคืออะไรสองตัวละครมองเข้าไปที่สวนทุเรียน ใช่ครับความฝันของแม่งคือ การทำสวนทุเรียน อ่ะมาถึงภาพนี้ครับเดี๋ยวผมอยากให้คุณจำไอ้ดอก ทุเรียนนี้เอาไว้นะครับผมเพราะว่าดอกทุเรียนเนี่ยมันเหมือนเป็นหมุดหมายสำคัญแก่การ สร้างผลผลิต ของทุเรียนแปลว่าณตอนเนี้ย ไอ้ ตัวละครที่ถืออยู่เนี่ยมันคือไอ้ตัวละครที่มีความฝันใช่ไหมมันเป็นความฝันแล้วมันยิ้มอยู่หมายความว่าไอ้ทุเรียนเนี่ยกำลังสร้างผลผลิตแล้วแล้วมันถือดอกทุเรียนอยู่เนี่ย แล้วก็ เอาไอ้ดอกทุเรียนเนี่ย ยื่นให้ ไอ้เนี่ยเหมือนเป็นแหวนมั่นอะไรแบบนั้นแล้ว ไอ้ตัวที่เป็นเยียวยาเนี่ยมันก็ดีใจเออหมายความว่าสาเหตุที่ไอ้เนี่ยเยียวยาให้อ่ะมันเป็นเพราะ ความรักอ่าแล้วไอ้เนี่ยก็มอบความรักให้ อะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วเดี๋ยวอยากให้โน้ตเอาไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวไอ้ดอกทุเรียนเนี่ยมันจะไปมีความสำคัญอะไรอีกบางอย่างนะครับผม และอันนี้มันเป็นเพียงความคิดส่วนตัวของผมนะ คุณเห็นไอ้เชือกที่ผูกนั่นไหม มันอาจจะไม่ใช่การอ่าที่มัดทุเรียนหรือว่าอะไรงั้น ผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเกษตรกรหรืออะไรแบบนั้น แต่มันสื่อถึงการผูกมัดโดยความรัก แล้วการที่แม่งโอบแล้วเฟรมเนี้ยมันให้ไอ้ตัวละครเนี้ยไม่อยู่สูงกว่าไอ้เนี่ยมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าไอ้ตัวละครเนี้ยมันถือไพ่เหนือกว่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง กูไม่รู้ว่ามันถือไพ่อะไรสักอย่างเหนือกว่า ซึ่งมึงอาจจะต้องไปหาคำตอบกันเอาเอง เออ แต่ว่าไอ้ดอกทุเรียนโน้ตไว้ก่อน อ่ะโอเค ดอกทุเรียนมาอีกดอกหนึ่งแล้วนะ เออ ซึ่ง เออกูไม่ได้มีความรู้เรื่องการปลูกต้นทุเรียนนะครับผม แต่ว่าไอเนี่ย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นลูกทุเรียนในภายหลัง ไอ้พุ่มๆเนี่ย เฟรมนี้ครับ ก็ไม่มีอะไร ตกลงมาตายเฉย มุมกล้องนี้ครับแสดงถึงความสำคัญของบทบาทของตัวละครนะครับผม ตรงกลางก็จะเป็นทองคำซึ่งเป็นเอ่อสามีหรือภรรยาของเสกนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุด เพราะว่าใกล้หน้าจอที่สุดนะครับผมนั่นก็คือตัวละครของเอ่อแม่ของเสกนะครับผม แต่ว่าตัวละครที่มีความสำคัญน้อยที่สุดและคนไม่ได้ไปสนใจมันมากที่สุดก็คือตัวละครนี้ครับ หมูซึ่งหน้าไม่ได้โผล่มาในเฟรมเลยโผล่มาแค่แขนด้วยซ้ำขนาดแต่ว่าก็ยังสำคัญมากกว่าตัวประกอบที่อยู่ด้านหลังนะครับผมเพราะว่ามันหลังสุดเลยอะเออซึ่งไอตัวละครเนี้ยอยู่ด้านหน้าของทองคำแสดงว่าตัวละครเนี้ยจะต้องมีอะไรสักอย่าง ซึ่งทุกคนไปหาคำตอบเอาเองครับ เอาละครับผม อันนี้ทุกคนไปเก็บ detail ในห้องกันเอาเองนะครับผมแต่ว่าเออเห็นอะไรไหมครับสองตัวละครนี้ อยู่ในจุดเดียวกันครับผม ว้าว ทั้งสองคนคือเหยื่อเหมือนกัน คือผู้เข้าแข่งขันเหมือนกัน ทั้งสองคนไม่ได้มีใครถือไพ่เหนือกัน และทั้งสองคนอยู่ในจุดเดียวกัน ซึ่งคนที่ไปดูในหนังจริงๆ จะรู้ครับผมว่าผมพูดถึงเรื่องอะไร ตอนนี้ดอกออกเต็มแล้ว ใกล้ขึ้นเรื่อยๆครับผม น่าจะแสดงถึงความนึกถึงด้วยนะ เพราะว่ามันส่องไฟฉายขึ้นไปข้างบนใช่ไหม โอเค มาถึงเรื่องโทนสีกันดีกว่า อันนี้ผมยังไม่เจาะลึกว่าเป็นเรื่องของสีอะไรนะ อันนี้คือมึงไปหาเอาเอง แต่เรื่องโทนสีครับผม พวกสีสีโทนร้อนเนี่ย มันจะสื่อถึงความเป็นวัยรุ่น สื่อถึงความ เล่าร้อนร้อนรุ่มในจิตใจ สื่อถึง เอ่อ ความสนุกสนาน สื่อได้หลายอย่างครับ อะไรที่มันไม่อยู่นิ่ง สื่อ ส่วนใหญ่ก็จะสื่อถึงความเป็นวัยรุ่น แล้วก็ความร้อนรนนะครับผม แต่ว่าสีโทนเย็นครับ มันจะสื่อถึงความเงียบ ความนิ่ง ความเศร้า ความไม่น่าไว้ใจ เออ ความน่าสงสาร อ่า อันนี้คือสีโทนเย็นนะ โห อย่างที่บอกครับ ตัวละครมันอยู่จุดเดียวกัน เดี๋ยวบางคนบอกไอ้เหี้ยทำไมให้กล้วยมาอยู่ข้างหน้ากล้วยมีความสำคัญเหรอต้นกล้วยเนี่ย ไม่นะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเห็นว่า เอ้ย มันอยู่ แล้วมองไอ้ป้าย เอ่อ แม่ฮ่องสอนหมอนทอง แม่สายใช่ไหม แต่ว่าความจริงแล้วนะครับผม มันก็นั่นแหละ เรื่องการเปลี่ยนป้ายหรือเรื่องของที่ดินของมันนั่นแหละ ก็เห็นว่ามันเนี่ยกำลังคุ้มใจอยู่ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นต้นกล้วย กล้วยเนี่ยมันจะแสดงถึงความง่ายครับผม แต่ว่าไอ้ต้นกล้วยเนี่ย มันไม่มีลูกครับ โอ้ยเหี้ยไม่มีลูกไม่พอครับ ใบไม่เสือกเขียวด้วย แสดงว่าเรื่องเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่ไอ้ตัวละครนี้จะฝ่าฟันมันไป จุดยืนทุกๆอย่างครับ ไอ้ดอกหญ้าต่างๆครับผมที่อยู่ด้านหลังอะ ที่ สำหรับผมอะมันเหมือนเป็นตัวแทนของความงดงามที่ สามารถหาได้ทั่วไป แต่ตอนเนี้ย ไอ้เรื่องที่มัน ยาก มากๆอะครับ มันได้อยู่ มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องมากกว่าความสุขธรรมดาพื้นๆนะตอนแรกที่เอ่อดอกหญ้ามันอยู่กับพวกมันตอนที่พวกมันนั่งอยู่สองคนใช่ไหมตอนเนี้ยดอกหญ้าไปอยู่ด้านหลังกับมันละ ตอนเนี้ยไม่มีความสุขแน่ๆตัวละครไร้ที่พึ่งสัสๆเพราะว่าตอนเนี้ยตัวละครเฟรมเนี้ยตัวมันเล็กมากนะครับผม คือตอนเนี้ยมันสื่อถึงความทำอะไรไม่ได้ละมันเล็กอะเออสู้กับสิ่งที่มันใหญ่มากๆไม่ได้แน่ๆ และนี่คือไอ้สิ่งใหญ่ๆที่ผมว่าครับ <laughs> แล้วทนายคนเนี้ยมาเหมือนเขาอาจจะพูดแรงนะ แต่ในเรื่องคือเขามาบอกให้คนทุกๆคนนะครับ รู้กฎหมายไว้บ้างก็ดี กฎหมายมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวขนาดนั้นนะ การที่เรารู้เรื่องกฎหมายมากเท่าไหร่เหมือนเรามีแต้มต่อในการดำเนินชีวิตมากขึ้นเท่านั้นนะ เออ เพราะฉะนั้นรู้เรื่องกฎหมายกันไว้บ้างก็ดีครับ อันนี้คือผมชอบมากครับผม คือช่วงต้นเรื่อง อ่า หมูมันวิ่ง วิ่ง เอ่อ ไปในสวนทุเรียนแบบมีความสุขครับผม แต่ว่าตอนจบเดินไปในทางเดียวกัน มุมกล้องเดียวกัน แต่มันกลับเดินนิ่ง เออ ผมชอบ ชอบอันนี้สุดในเรื่องละ เออ ตอนผมดูนี่ผมว้าวเลยนะ เออ คือทุก มันได้บทเรียนของมันอะ แล้วไอ้บทเรียนเนี้ย มันจะทำให้มันอะติดตาแล้วก็จำมันไปจนวันตายเลย แล้วมันจะไปสอดคล้องกับสิ่งที่ทองคำมันพูด จำไม่ได้ในตัวอย่างในหนังก็พูดนะ พูดว่า เอ้ย ผมอะเคยคิดว่าที่เนี่ยคือสวรรค์ แต่พอพี่เสกตายไปเนี่ย ที่เนี่ยมันกลับกลายเป็นนรก สำหรับผมอะมันจะสำคัญอะไร ถ้าเราทำดีหรือทำบาปอะเพราะสุดท้ายแล้วสวรรค์กับนรกมันก็คือที่เดียวกัน ถ้าสวรรค์กับนรกกลายเป็นที่เดียวกัน ไอ้ตัวละครเนี้ยมันจะอยู่จุดไหน ซึ่งต้นเรื่องไอ้เหี้ยนี่คือสวรรค์เว้ย ไอ้สวนทุเรียนอะแต่กลับกลายเป็นนรกในตอนท้าย เหมือนที่ทองคำโดนช่วงองค์หนึ่ง แล้วไอ้ตัวละครเนี้ยก็มาโดนเหมือนที่ทองคำโดนครับ โอ้ คือผมเป็นคนที่แพ้คนแก่แล้วเห็นฉากนี้คือผมค่อนข้างเซนซิทีฟแล้วผมก็ค่อนข้างเศร้านะครับผม ทำไมมึงทำอย่างนี้วะหมู อันนี้แหละครับที่ผมให้ทุกคนจับตาดูครับ ที่ผมบอกว่าให้โน้ตเรื่องอดอกทุเรียนเอาไว้ เพราะไอ้ดอกทุเรียนอันนั้นเนี่ยจะมาอยู่ที่อันนี้ครับ ดูนะ ด้านเนี้ยคือดอกทุเรียน แล้วไอ้ด้านเนี้ยมันคือดอกอะไร มึงไปหาคำตอบแล้วนี่ปักธูปกับหัวด้วย มึงน่าจะรู้ความหมายกันแล้วนะ เออ ว้าฮ่าฮ่าขอบคุณสำหรับ หกร้อยสี่สิบเอ็ด Subscribe ครับ